ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเช่นเคยนะครับพบกับผมไบร์ทเหมือนเดิมนะครับวันนี้เนี่ยผมจะมาทำการแกะกล่องพรีวิว Smartphone ตัวใหม่ล่าสุดนะครับของ Huawei นั่นเองที่เพิ่งได้มีการเปิดตัวในต่างประเทศไปไม่นานนี้นะครับวันนี้ผมก็เพิ่งได้เครื่องมาสดๆร้อนๆเลยนะครับกับ Huawei P40 นะครับก็คือ Huawei P Series ตัวใหม่นั่นเองนะครับโดยเดี๋ยวเร็วๆนี้เนี่ยจะมีการเปิดตัวที่ประเทศไทยด้วยนะครับประมาณวันที่ 15 นะครับแต่วันนี้เนี่ยผมมีโอกาสได้เครื่องมาก่อนก็เลยเดี๋ยวจะมาแกะกล่องพรีวิวให้ดูกันก่อนเลยนะครับว่าสำหรับ Huawei P40 ตัวนี้มีจุดเด่นอะไรบ้างมีฟังก์ชันอะไรน่าสนใจบ้างรูปร่างหน้าตายังไงในกล่องมีอุปกรณ์อะไรมาให้บ้างนะครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยครับว่า Huawei P40 ตัวนี้หน้าตามันเป็นยังไงน่าซื้อขนาดไหนไปชมกันเลยครับ เดี๋ยวมาแกะกล่องให้ได้ดูกันเลยดีกว่านะครับต้องค่อยๆแกะนะครับผม เมื่อเปิดกล่องมาก็จะเจอกับตัวเครื่องที่วางอยู่ด้านบนเลยนะครับโดยตัวเครื่องสังเกตว่าแรกสัมผัสนี่คือตัวเครื่องเล็กมากๆนะครับกำลังพอดีมือเลยนะครับตัว Huawei P40 ตัวนี้ครับมาพร้อมกับหน้าจอ 6.1 นิ้วนะครับซึ่งถือว่าเป็นหน้าจอที่ใหญ่มากแต่ว่าดูตัวเครื่องนะครับพอดีมือกำลังดีเลยเดี๋ยวเรามาให้มาดูตัวเครื่องกันทีหลังนะครับมาดูอุปกรณ์ในกล่องกันต่อนะครับจริงๆในกล่องตรงนี้จะมีตัวเคสใส่ T-bill แถมมาให้นะครับแล้วก็คู่มือการใช้งานแล้วก็ตัวใบรับประกันนะครับแล้วก็ตัวนี้จะมีเข็มจิ้มซิมมาให้ได้ใช้งานกันนะครับต่อมาครับด้านในกล่องครับก็จะมีแถมตัวนี้ครับสาย USB Type C to USB Type A นะครับแถมให้สำหรับทำการชาร์จไฟนะครับสังเกตว่าคอร์ดของหัวตรงนี้จะเป็นสีม่วงนะครับก็จะเป็นตัวสายเฉพาะของ Huawei เขานะครับที่จะรองรับการชาร์จไวนั่นเองนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าใครต้องการใช้เทคโนโลยีชาร์จไวของ Huawei นะครับต้องใช้สายของเขาเท่านั้นที่เป็นหัวสีม่วงแบบนี้นะครับโดยเจ้า Huawei P40 จะรองรับการชาร์จไวสูงสุดที่ 22.5 วัตต์นะครับแล้วก็ด้านในตรงนี้ก็มีหูฟัง Small Talk แถมมาให้นะครับเป็นหูฟัง Small Talk แบบหัว USB Type C ด้วยนะครับเพราะว่าตัว P40 จะไม่มีตัวแจ็ค 3.5 มิลแล้วนะครับหูฟังรูปร่างแบบ earbud แบบนี้ครับสวมใส่ง่ายๆสบายๆนะครับสำหรับคนที่ชอบหูฟังแบบนี้ก็น่าจะถูกใจนะครับแล้วก็ตัวหูฟังนี้จะมีปุ่ม control มาให้นะครับทั้ง Play Pause เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับต่อมานะครับสุดท้ายจะเป็นอะแดปเตอร์สำหรับชาร์จไฟนะครับที่รองรับเทคโนโลยี Huawei Super Charge ของเขานั่นเองนะครับโดยอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับจะเป็นอะแดปเตอร์ที่สามารถชาร์จไวได้สูงสุดที่ 22.5 วัตต์นะครับ maximum สุดนะครับโดยจ่ายไฟแบบ 10 โวลต์ 2.25 แอมป์นั่นเองนะครับก็อย่าลืมถ้าเกิดว่าใครต้องการชาร์จไวของ Huawei Super Charge ก็จะต้องใช้คู่กันนะครับทั้งอะแดปเตอร์ทั้งสายชาร์จถึงจะใช้งานได้นั่นเองนะครับอุปกรณ์ในกล่องก็หมดแต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องกันชัดๆเลยดีกว่านะครับสำหรับตัวโมเดลเครื่องที่เราได้มานะครับจะเป็น Huawei P40 นะครับรุ่น Storage 128 GB นะครับ RAM 8 GB แล้วก็สีที่ผมได้มานะจะเป็นสี Silver Frost นะครับจะเป็นสีเงินแล้วก็ตัวผิวฝาหลังจะเป็นสีออกด้านๆนั่นเองนะครับผิววัสดุด้านๆโดยตัวนี้ก็รองรับการใช้งาน2ซิมแล้วก็ที่สำคัญรองรับเครือข่าย 5G ในไทยด้วยนะครับรองรับทุกคลื่นที่ไทยใช้อยู่ตอนนี้เลยนะครับ หน้าตาของ Huawei P40 สี Silver Frost นะครับ สีมันจะออกเป็นสีเงินนะครับ แต่ความพิเศษของรุ่นนี้ก็คือสังเกตนะครับว่าเวลาผมเอาตัวเครื่องขยับนะครับ ไปโดนแสงไฟต่างๆเนี่ย มันจะสะท้อนกลับมาเป็นสีรุ้งนะครับ แต่ผิววัสดุจะเป็นสีด้าน เพราะฉะนั้นมันจะสะท้อนรุ้งแบบด้านๆนั่นเอง อันนี้คือความแปลกใหม่ของสี Silver Frost ของ Huawei P40 เลยนะครับ นี่ อันนี้คือสวยงามแบบนี้เลยนะ ตัวเครื่องตัวนี้จะเป็นเครื่อง demo นะครับ จะไม่ใช่เครื่องขายจริงนั่นเอง ก็เดี๋ยวจะมาทดสอบให้ได้ดูกันนะสำหรับ Huawei P40 นะครับ โดยเขาจะมีการติดฟิล์มมาให้ตั้งแต่โรงงานเลยนะครับ เป็นฟิล์มแบบใสนั่นเองนะครับ ก็ไม่ต้องไปติดเพิ่มก็ได้นะครับ นี่ติดมาให้จากโรงงาน อันนี้เป็นตัวแผ่นฟิล์มเคลือบมานะครับ หน้าจอจะมาพร้อมกับหน้าจอขนาด 6.1 นิ้วนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ สี Silver Frost อย่างที่ได้บอกไปนะครับ ซึ่งตัววัสดุนะครับ ตรงนี้จริงๆจะเป็นกระจกนะครับ แต่ว่ามีการเคลือบผิวด้านมานะครับ เป็นผิว matte นะครับโหด้านมากนะผมค่อนข้างชอบนะ มันสวยแล้วสำคัญคือนี่ครับ เวลาคุณเอามือมาจับตัวเครื่องแบบนี้ครับ รอยนิ้วมือเนี่ยเกิดน้อยมากๆนะครับ แทบไม่เห็นเลยนะครับ คือมันจะลดการเกิดรอยนิ้วมือที่ฝาหลังนะครับทำให้เราไม่ต้องมานั่งเช็ดฝาหลังบ่อยๆนะครับ อันนี้ก็คือประโยชน์ของตัวฝาหลังแบบด้านนั่นเองนะครับ ให้ดูความสวยงามกันอีกครั้งนะครับ มีการไล่ fade เฉดสีสีรุ้งนะครับ แล้วก็สะท้อนออกมาเป็นความด้านๆนิดๆนะครับ โดย Huawei P40 มาพร้อมกับกล้องหลังนะครับ 3 ตัวด้วยกันนะครับ ส่วน P40 Pro แล้วก็ P40 Ultra นั้นจะมีกล้องเพิ่มเข้าไปเป็น 4 แล้วก็ 5 ตัวนั่นเองนะครับ โดยตรงนี้นะครับจะมีกล้องความละเอียดหลักนะครับ 50 ล้านพิกเซลนะครับ ค่า f อยู่ที่ 1.9 นะครับผม โดยตัวนี้จะเป็นกล้องเลนส์ปกตินั่นเองนะครับ โดยมีขนาดเซ็นเซอร์ใหญ่มากๆนะครับ ถ้าเทียบเป็นหน่วยนิ้วก็คือ1/1.28 นิ้วนะครับ ก็เป็นจุดเด่นหลักของเขานะว่าเซ็นเซอร์กล้องหลักนะครับความละเอียด 50 ล้าน และเซ็นเซอร์มีขนาดใหญ่นะครับ เป็นเซ็นเซอร์แบบ RYYB นั่นเองนะครับของ Huawei เขานะครับทำให้ถ่ายกลางคืนได้ดีขึ้น แต่เดี๋ยวเราต้องมาดูนะว่าใช้งานจริงแล้วจะเป็นยังไงนะครับ ต่อมานะครับที่เห็นอยู่ด้านบนตรงนี้นะครับจะเป็นกล้อง tele ความละเอียด 8 ล้านพิกเซลนะครับ มีค่า f อยู่ที่ 2.4 นะครับ โดยตัวกล้อง tele ตรงนี้นะครับจะมีการสั่น OIS มาให้ด้วยนะครับ กล้องหลัก 50 ล้านก็มี OIS มาให้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ตัวนี้สามารถทำ Optical ได้ที่ 3x นะครับ ส่วนตัว digital zoom ก็สามารถทำได้สูงขึ้นไปกว่านี้อีกนะครับ แล้วก็ด้านล่างสุดท้ายตัวนี้จะเป็นกล้องเลนส์ Ultra Wide นะครับความละเอียด 16 ล้านพิกเซล ค่า f อยู่ที่ 2.2 นะครับ ระยะความกว้างอยู่ที่ 17 มิลลิเมตรนะครับ มี auto focus ด้วยนะสำหรับเลนส์ Ultra Wide นะครับ และสิ่งที่คุณอาจจะยังไม่เห็นอยู่ในตัวมือถือตรงนี้นะครับ ก็คือเซ็นเซอร์นะครับสำหรับวัด Color Temperature นะครับ จะซ่อนอยู่ด้านล่างแฟลชตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยจะมีเซ็นเซอร์ Color Temperature อยู่นะครับ เพื่อสำหรับยิงนะครับวัดสภาพแสงว่าตรงนั้นน่ะมี Color Temperature ค่าเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มาทำการปรับจูนกับซอฟต์แวร์นะครับทำให้ภาพที่ถ่ายเนี่ยออกมานะมีความเที่ยงตรงของตัวสี white balance มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ก็จะแอบอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ จะทำได้ดีขนาดไหนเดี๋ยวต้องไปทดสอบกันอีกทีนะครับ และด้านบนตรงนี้จะเป็น LED แฟลชแบบ Two Tone นะครับ ให้มา 2 ดวงนะครับ มีเขียนตรงนี้ด้วยนะครับว่า Leica นะครับ ตัวนี้จะใช้เลนส์ตัว Vario Summilux H นะครับของ Leica นะครับก็คือร่วมมือครับพัฒนาตัวชิ้นเลนส์กับ Leica นั่นเองนะครับตัวดีไซน์ด้านหลังตัวเครื่องนะครับฝาหลังเนี่ยจะทำการโค้งทั้ง 4 ด้านเลยนะครับคือซ้ายขวาเนี่ยจะเป็นแบบ 3D โค้งเยอะหน่อยแล้วก็ด้านบนเป็นแบบ 2.5D มนๆนะครับส่วนของตัวปุ่มด้านซ้ายก็จะมี Volume Up Volume Down นะครับแล้วก็จะมีปุ่ม Power นะครับมีเส้นสีแดงๆบ่งบอกด้วยนะครับว่าตรงนี้เป็นปุ่ม Power จะได้ไม่สับสนนะครับแล้วก็จะมีเส้นเสาอากาศขีดค่าตัวเครื่องนะครับก็ช่วยในเรื่องของตัวสัญญาณนะครับเพราะว่าเจ้า Huawei P40 ตัวนี้นะครับรองรับเทคโนโลยี Wi-Fi 6 Plus นะครับแล้วก็รองรับเทคโนโลยี 5G ด้วยก็เลยต้องมีเสาสัญญาณที่ออกมาดีนิดนึงนะครับอย่างนี้ก็มีเสาสัญญาณอีกเช่นเดียวกันนะครับด้านล่างจะมีพอร์ต USB Type C รองรับตัว Huawei Super Charge นั่นเองนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับจะมีลำโพง 1 ตัวไมค์1ตัวแล้วก็มีถาดซิมนะครับตัวนี้รองรับ2ซิมด้วยกันเดี๋ยวผมถอดถาดซิมให้ได้ดูกันว่าเป็นสล็อตแบบไหนนะครับสำหรับถาดซิมนะครับจะเป็นแบบ Dual Slot นะครับก็คือรองรับการใช้งาน2ซิมนั่นเองนะครับแล้วก็สามารถใส่ Micro SD card เพิ่มได้แต่ต้องเป็นเฉพาะของ Huawei นะครับเป็นหน้าตาแบบซิมเลยนะครับถึงจะใช้งานได้ก็คือเขาจะมีชื่อเฉพาะเรียก SD card ของเขาที่เป็นรูปซิมนะครับถึงจะสามารถใช้งานได้นั่นเองนะครับต่อมาด้านซ้ายของตัวเครื่องโล่งๆเลยไม่มีอะไรเลยนอกจากเสาสัญญาณนะครับแล้วก็ด้านบนของตัวเครื่องนะครับตรงนี้ก็จะมีไมค์ครับตัวที่2สำหรับทำการตัดเสียงรบกวนแล้วก็ตัวเสาสัญญาณอีกเช่นเดียวกันนะครับผมจะมาทำการเปิดเครื่องให้ทุกคนได้ดูกันเลยดีกว่า ว่าหน้าจอสีสันเป็นยังไงบ้างนะครับโดยตรงนี้อย่างแรกที่เราสังเกตได้เลยนะครับก็คือหน้าจอจะไม่ใช่หน้าจอขอบโค้งเฉพาะตัว Huawei P40 นะครับรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นหน้าจอแฟลตนะครับหรือว่าหน้าจอแบบเรียบธรรมดาธรรมดาเลยนะครับแต่ว่าขอบเนี่ยจะมีทำ 2.5D เล็กๆนะครับมนๆนิดนึงนะครับแต่ว่าไม่ได้มีความโค้งเลยสำหรับตัวหน้าจอนะครับก็ใครที่ไม่ชอบหน้าจอโค้งเนี่ย P40 จะเป็นรุ่นที่สามารถตอบโจทย์คุณได้นั่นเองนะครับโดยตัวนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับ EMUI เวอร์ชัน10.1 นะครับ based on Android 10 นะครับผมแล้วก็ตัว service ที่ใช้เนี่ยจะเป็นตัว Huawei HMS นะครับผม Huawei Mobile Service จะไม่ได้เป็นตัว Google Mobile Service เหมือนกับมือถือรุ่นอื่นๆนะครับส่วนจะลง GMS ได้ไหมอะไรยังไงเดี๋ยวผมทำการทดสอบแล้วเดี๋ยวจะมาบอกอีกแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขาก็โปรโมทว่าตัว Huawei รุ่นนี้เนี่ยที่มาพร้อมกับตัว HMS เนี่ยมีแอปพลิเคชันให้ใช้งานครอบคลุมแล้วพอสมควรนะครับสิ่งที่ผมได้เห็นนะครับหลังจากที่ได้ทำการเปิดเครื่องนะครับคือตัวนี้ครับสามารถทำการเพิ่ม eSIM ได้นะครับก็คือเท่ากับว่า Huawei P40 ตัวนี้รองรับการใช้งาน eSIM นั่นเองนะครับผมโดยตัวนี้นะครับก็จะมีรองรับตัว In-Screen Fingerprint Scanner หรือว่าสแกนลายมือใต้หน้าจอนั่นเองแล้วก็มีตัว Face Unlock ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะทำการเพิ่มลายนิ้วมือให้ได้ดูนะครับว่าเซนเซอร์มันตอบสนองไวขนาดไหนนะครับโดยเซนเซอร์เนี่ยจะอยู่ตรงประมาณกลางของหน้าจอนะครับซึ่งขยับขึ้นมาแล้วนะครับเขาเพิ่มพื้นที่นะครับขยายพื้นที่ในการสแกนนิ้วให้มากขึ้นแต่ว่าในตัวเอฟเฟกอาจจะยังดูเล็กอยู่แต่จริงๆคือเราแตะบนหน้าจอนะครับได้ค่อนข้างที่จะกว้างเลยนะครับลองดูความแม่นยำแล้วก็ความเร็วในการสแกนลายนิ้วมือดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็รองรับตัว Face Unlock ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะทำการสแกนใบหน้าก่อนนะ สังเกตได้ว่าค่อนข้างที่จะจำใบหน้าได้รวดเร็วมากๆนะครับ เจ้า Huawei P40 ตัวนี้จะมาพร้อมกับหน้าจอที่เป็น Panel OLED นะครับ ความละเอียด Full HD Plus แล้วก็ตัวนี้นะครับจะมีค่า refresh rate อยู่ที่ 60 Hz นะครับ แต่ว่าถ้ารุ่นพี่เนี่ยจะเป็น refresh rate 90 Hz นั่นเอง นี่คือความต่างนะครับ โดยรวมเนี่ยหลังจากเปิดเครื่องมานะครับและสัมผัสหน้าจอเนี่ยบอกได้เลยว่าสีสันสวยงามมากนะครับ แล้วก็สีเนี่ยดูแล้วค่อนข้างตรงไม่สดเวอร์จนเกินไปด้วยนะครับ คือหน้าจอเนี่ยสีสันดีเลย แล้วก็เรื่องการ touch สัมผัสนะครับ ตัว touch screen ก็ถือว่าทำได้ดีปกตินะครับสำหรับเจ้า Huawei P40 จะมาพร้อมกับกล้องหน้านะครับ ตัวหลักเนี่ยความละเอียด 32 ล้านพิกเซลนะครับ เป็นแบบ fix focus นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นตัว Pro หรือ Ultra นะครับ อันนั้นจะเป็นตัว Auto Focus นั่นเองนะครับ แล้วก็กล้องตัวที่ 2 ตรงนี้ที่คุณเห็นเนี่ยจะเป็นตัว IR Camera นะครับ ซึ่งจะเอาไว้ช่วยในการปลดล็อกตัวเครื่องนะเวลาอยู่ในที่แสงน้อยหรือว่าในที่มืดนั่นเองนะครับ การจับถือตัวเครื่องนะครับ สังเกตว่าตัวเครื่องมีขนาดเล็กนะครับ แล้วก็จับกระชับมือดีนะครับ สามารถใช้งานมือเดียวได้แบบสบายๆเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะมีน้ำหนักที่กำลังดีนะครับ อยู่ที่ 175 กรัมนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยหนาประมาณ 8.5 มิลนะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับรองรับมาตรฐานการกันน้ำกันฝุ่นอยู่ที่ IP53 นะครับ แต่ว่าตัวรุ่นพี่พวก Pro พวกอะไรพวกนั้นนะครับ ก็จะเป็นตัว IP68 นั่นเองนะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกับชิปเซ็ต CPU ที่เป็น Kirin 990 5G นะครับ ก็คือเป็น Kirin 990 ที่รองรับการใช้งาน 5G นั่นเองนะครับ กระบวนการผลิตของ CPU ตัวนี้จะอยู่ที่ 7 นาโนเมตรเท่านั้นนะครับ มาพร้อมกับกราฟิกการ์ดที่เป็น Mali G76 นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว Storage นะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกับ Storage ที่เป็น UFS 3.0 นะครับ แล้วก็ความจุที่ให้มาตัวนี้จะเป็นโมเดล 128 นะครับ สามารถใส่ Nano Memory หรือว่า NM Card ของ Huawei ได้ ส่วนตัวนี้ครับเครื่องเล็กแบบนี้นะครับก็มาพร้อมกับแบตเตอรี่ที่ใหญ่อยู่เหมือนกันนะครับ กับแบตเตอรี่ 3,800 มิลลิแอมนะครับ มาดูตัวกล้องกันคร่าวๆนะครับสำหรับตัวนี้จะเป็นกล้อง normal แล้วก็มีกล้องเลนส์มุมกว้าง ultra wide นะครับ แล้วก็สามารถทำ optical zoom ได้ที่ 3x นะครับ แล้วก็ digital zoom ได้ 5x แล้วก็สามารถเพิ่มได้มากไปถึง 30x นะครับสำหรับตัว digital zoom นะครับ ตัวกล้องก็จะมีโหมดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น AI Scene Detection นะครับ โหมด Pro นะครับผม โหมด Pro เนี่ยเราสามารถทำการเปิดไฟล์ RAW ได้เลือกเลนส์ที่จะใช้โหมด Pro ได้นะครับ แล้วก็ปรับตั้งค่าอะไรได้ละเอียดมากนะครับ สมชื่อ Huawei อยู่แล้วนะครับ มีเอฟเฟกมีโหมดต่างๆ มาให้มากมายนะมีโหมด Super Macro มาให้ด้วยนะ ถึงจะไม่ได้มีกล้อง macro แต่ว่าเขาใช้ตัวกล้องเลนส์ ultra wide ในการทำโหมด macro นั่นเองนะครับ คุณภาพเป็นยังไงเดี๋ยวอันนี้ต้องลองดูนะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับสำหรับคุณภาพกล้อง macro นะครับ แล้วก็มีโหมด portrait โหมดกลางคืนนะครับ ถ่ายได้ดีขนาดไหนเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ผมจะถ่ายเทียบโหมดปกตินะครับ แล้วก็ถ่ายโหมดตัวกลางคืนนะครับ สังเกตนะครับจะลาก speed shutter ให้เราด้วยนะครับ ตัวนี้เนี่ยสามารถดัน ISO ได้สูงมากๆเลยนะครับ อย่างที่เขาโฆษณานะครับ ไปยัน 501,000นะครับผม ในส่วนของตัววิดีโอนะครับ กล้องหลังเนี่ยสามารถถ่ายได้ที่ความละเอียดสูงสุดคือ 4K 60 เฟรมนะครับผมก็สามารถเพิ่มลายน้ำวิดีโอได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยยังมีตัวโหมดนะครับในการเบลอนะครับของวิดีโอนะครับ เราสามารถทำการใช้นะโหมดเบลอนะครับของตัววิดีโอได้คือถ่ายวิดีโอแล้วก็ทำเบลอได้ด้วยนะครับ ใช้ AI นะครับ สังเกตนะครับรูปที่ได้เนี่ยก็จะเขียนว่า Huawei P40 5G นะครับ อันนี้คือโหมดกลางคืนนะครับ ลองดูรายละเอียดภาพดูนะครับ ผมถือว่าแจ่มเลย แล้วก็อันนี้โหมดธรรมดา ก็สำหรับการแกะกล่องพรีวิว Huawei P40 5G วันนี้ผมก็ขอจบคลิปคร่าวๆไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็มาพรีวิวตัวเครื่องกันให้ดูก่อนแล้วเดี๋ยวรีวิวเต็มอะไรจริงๆเนี่ยออกมาอีกทีก็คอยติดตามได้นะครับที่ตัวเพจนะครับ MTM Studio Club แล้วก็ www.mtmstudioclub.com นะครับรวมไปถึงเพจ BrightToTech ก็สามารถติดตามได้เช่นเดียวกันนะครับ ทั้ง 2 เพจนี้ผมจะอัปเดตข้อมูลของ Smartphone ตัวนี้ลงไปให้นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอกลับตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอไปทำการทดสอบ Huawei P40 รุ่นนี้ก่อนนะว่ามันใช้งานเป็นยังไง แล้วก็สามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ ถ้าเกิดว่าใครดูคลิปนี้อยู่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะ กดติดตามกด Subscribe กดแชร์คอมเมนต์อะไรมาได้เลยนะครับ อยากแสดงความคิดเห็นอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ ผมจะเข้ามาตอบนะครับ ขอไปทำการทดสอบกล้องของมือถือรุ่นนี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ